ปอย ตรีชฎาเปิดใจรักแท้จากพรหมลิขิตเส้นทางรักของซุปตาสาวอย่างปอย ตรีชฎาและหวานใจโอ๊คนะครับช่างโรแมนติกเหลือเกินเมื่อสาวปอยนะครับได้เปิดเผยเรื่องราวความรักสุดพิเศษโดยเล่าว่าจุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้ครับเกิดขึ้นจากการขอพรที่ศาลพระพิคเนศ บ้านอาจ้อจังหวัดภูเก็ตและต่างก็ได้ขอพรเรื่องความรักไปในใจหลังไม่นานจากนั้นโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อทั้งคู่นั้นได้พบกันอีกครั้งและเกิดความรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันทีปอยนั้นเผยว่าพี่โอ๊คเป็นคนที่ปอยมองหามาเกือบทุกอย่างและยังบอกอีกว่ารู้สึกเหมือนตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยทีเดียวความรู้สึกนี้ชัดเจนจนไม่ต้องพูดอะไรมากมายความรักของปอยและโอ๊คจึงเป็นเรื่องราวที่หลายคนนั้นอิจฉาและเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เชื่อมั่นในรักแท้ว่ายังมีอยู่จริงเพราะทั้งคู่นั้นต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีปอยนั้นเสริมว่าคุณโอ๊คไม่ใช่คนเยอะและเมื่อเขาชอบเขาก็แสดงออกมาอย่างจริงใจตรงไปตรงมาความรักครั้งนี้จึงเป็นความรักที่ลึกซึ้งและแตกต่างจากที่เคยพบเจอมาทำให้แฟนๆนะครับต่างก็ส่งกำลังใจและขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขตลอดไป